โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับฟอร์กัสนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมเก่าแล้ว เกมเก่ามากๆแล้ว ไอเกมไอไฟบอยวอเตอร์โกโกเนี่ยบอกเลยเก่ามาก แบบถ้าใครเล่นอยู่คือรู้อายุคนเลยคือผมต้องมาเล่น
คนเดียว
ใช่ ผมต้องมาเล่นคนเดียว ผมต้อง ควบคุม ด้วยเอ่อสมองทั้งสองซีกของผมครับ แต่แต่ ก่อนนะ คือเกมนี้ผมไม่ได้เล่นงานนานมากแล้วผมกำลังทวนความจำอยู่ เพราะผมก็แบบ จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะผมตอนนั้นผมเล่นผมอาจจะยังแบบหกขวบครับผม หกขวบอยู่ที่นั่งเล่นกับแบบพี่ผมแบบ อ่า อยู่ดีนี้ปุ๊บผมขอใช้เวลาทวนความจำแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมกลับมาแล้ว ซึ่งผมต้องใช้สมองทั้งสองซีกของผมอะในการเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นด้วยครับผม ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยคงจะดีกว่านี้ แต่ว่าผมเป็นพวกแบบ ชอบชอบเล่นคนเดียว เพราะฉะนั้นนี่
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดของผม
ก็เป็นได้นะครับผมโอเคถึงเวลาเล่น speed คลิปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะ ควบคุมแบบแบบ Pacific Rim แล้วสินะ โอเคบทสรุปก็คือ ผมเล่นคนเดียวแล้วผมรู้สึกว่าผมลำบากขึ้นเยอะ เลยครับ ผมรู้สึกผมเล่นคนเดียวแล้วรู้สึกลำบากขึ้นเยอะเลย กูไม่น่าทำให้ชีวิตกูลำบากเลยเว้ยไหนดูคะแนนหน่อยซิเวลาได้ไหมเอาไม่ได้แล้วก็ได้สีส้มแต่สีส้มนี่ผมไม่รู้ผมเล่นมาตั้งนานผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสีส้มมันคืออะไรกันแน่ มันคือแบบอะไรวะ โอเคออกโอเคครับแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผม กดแชร์ได้ได้ก็ยิ่งดีแชร์ไปให้คนที่เรารักในวันคริสต์มาสนะครับ